ก่อนหน้านั้นทักษิณก็เคยบอกนะครับบอกว่ากลับมาแล้วจะไม่ออกไปจากประเทศไทยอีกเห็นไหมฮะสามรอบสี่รอบวะเนี่ย จะหาทางเดินทางออกจากประเทศไทยขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการเตรียมทั้งเครื่องบิน มีการเตรียมทั้งรถ มีการเตรียมทั้งเรือเนี่ยครับที่จะเดินทางออกจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่กัมพูชาเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะที่ปรากฏว่าอันวาอิบราฮิมได้มีการตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว นะฮะของประธานอาเซียน นะครับซึ่งปรากฏว่าใน มาเลเซียก็มีการโจมตีไม่พอใจทั้งฝ่ายค้านทั้งหมอทั้งนักศึกษาและก็ประชาชนที่อันว่าทำแบบนี้
ถ้าหลังจากคดีจบ ในฐานะที่ ท่านไปให้ถ้อยคำด้วยความเป็นจริงจนหมด แล้วก็บอกว่ารบกันท่าเดียวก็ประกาศมาแล้ว แล้วสุดท้ายไม่มีใครติดคุก ท่านเสรีจะทำยังไง
มันก็ ถ้าคือถ้าไม่ติดคุกมันก็เป็นได้หนึ่งว่าหนึ่งเขาหนึ่งเขาไม่ผิดใช่ไหม สองแม่งหนีออกนอกประเทศหมด เลยไม่มีคนติดคุก
ผมหมายถึงว่าถ้า ไม่มีคนติดคุกหมายถึงว่าถ้าคดีจบแบบไม่มีคนผิดเลย ไม่มีใครผิดเลย
เออ
กรณีนี้ไม่มีใครผิดเลยเนี่ย
เออ เออ
ท่านจะทำยังไง
ก็ โหโหเฮเฮหนีไปต่างประเทศไง
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหตอนนี้ก็เตรียมแล้วมั้ง หืม
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้าพะโถ แหมคุณไม่คิดอะไรล่วงหน้ามั้ง นะ
ไม่รู้ผมละอ่อน
<laughs> คนที่เขามีปัญญานะนะโอ้โหมี เงินทองมหาศาลก็คิดไว้ล่วงหน้าหมดแล้วคุณเพชรละ นะเขาไม่มายอมง่ายๆหรอกนะ
จะมีคนหนีต่างประเทศเหรอ
มีฮะ ปกติยังไม่ยอมติดคุกเลยจะยอมติดคุกเหรอ
แรงนะเนี่ยแรงนะ
อ้าวใช่สินะ ถ้าเผลอๆนะ ก็ยังไม่ได้ติดคุกแล้วแล้วมันจะไม่ติดคุกได้ไงอ่ะ ใช่ไหมได้รับประทานอะไรไปโทษก็จริงแต่ยังเออยังไม่เคยติดคุกสักวันเดียวเลย แล้วนี่จะยอมเหรอ เตรียมมาแล้วฮุนเซนใกล้ๆนี่เองแหม
อืม รู้ด้วย
น่ะทำไมจะไม่รู้
ประเทศข้างๆเนี่ยเหรอ
เอออืม
โอ้โห นี่
นะ ก็นี่ยังยังฝืนกันอยู่ยังทำผิดกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับบ้านเมืองไม่มีกฎหมายกูยิ่งใหญ่เหลือเกินกูจะทำยังไงก็ได้ก็มันก็ผิดในตัวของมันอยู่แล้วมันง่ายๆนะป่วยก็ผิดไม่ป่วยก็ผิดแล้วมันจะรอดได้ยังไงคุณดี้
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่มีทางรอดหรอก นะครับเห็นบอกว่าให้คุณเซนเตรียมบ้านไว้แล้วนี่ กำลัง นะชำระสาสางทำความสะอาดบ้านอยู่ก็ต้องดูแลกันนะ
คุณทักษิณเนี่ย จะคิดถึงตัวเองเป็นหลัก และถัดมาก็จะเป็นครอบครัวคนแวดล้อม และจึงห่างไปเรื่อยๆจนถึงสังคม คุณทักษิณบอกว่ามาเพื่อมาถวายงานพระเจ้าอยู่หัว
อืม
และอีกตอนหนึ่งที่เพิ่งพูดที่หัวหิน
อืม
ถ้าจับให้ได้ว่า เขาอยากจะอยู่อีกสี่สิบปี เพราะว่าถ้าหากว่าเจรจากับพระเจ้า ในประเทศไทย
พระเจ้าในประเทศไทยเป็นคำนี้นะฮะพระเจ้าในประเทศไทย
เจรจานะไม่ใช่ขอพระเจ้าด้วยเจรจากับพระเจ้า
เจรจา ครับ
ในประเทศไทยเติมคำในช่องว่างเอาเองสิครับ
พระเจ้ามันต้องอยู่บนสวรรค์ไม่สังกัดประเทศ
ก็นั่นนะสิเออถ้าพระเจ้าจุดจุดจุดในประเทศไทย
เทววิทยาเพี้ยนแล้วตอนนี้
ก็คือพระเจ้าอะไรในประเทศไทยแหละครับ
เอ อ
และจะเจรจาเพื่อที่จะเพราะว่าหายไปสิบเจ็ดปี
อืม
จะได้สิบเจ็ดปีคืนมาจะได้จะได้มีอำนาจจะได้ทำงานต่อถ้าถ้าวิเคราะห์ในมุมนี้ คุณอ่านครับผม ไม่ค่อย happy ในประเด็นนี้ ที่คุณทักษิณพยายามบอกว่าตัวเองมีอำนาจและมี back อยู่ข้างหลัง
อืม
มี back คงเข้าใจนะครับภาษาวัยรุ่นหน่อยว่ามี back
อืม
มี back อยู่ข้างหลัง
อืม
ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง
ครับ
เขาไม่พูดกันแล้วครับ การพูดเนี่ยยิ่งดึงให้สถาบันเสื่อมเสีย
อืม
ทางที่ safe ที่สุดของดรทักษิณชินวัตรตั้งแต่แรกคือกลับแล้วนอนเรือนจำจริงๆไม่ไปโรงพยาบาลสำหรับผมหกเดือนหกเดือนเสร็จหรือไม่ก็จนครบไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยอภัยโทษปุ๊บออกมาอยู่บ้านไม่มีนายกชื่อแพทองธาร Eliminate Family จากการเมืองนั่นคือ safe zone แต่ว่าเมื่อได้เลือกไม่อยู่ใน safe zone ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ปัญหาท่านทักษิณก็คือว่าความรู้สึกในใจนะได้ดูจากคลับเฮาส์เนี่ยท่านโมโหมีความคับแค้นใจซึ่งแพ้แค่สิบเสียงเนี่ยมันเลยพลิก
อ๋อหมายถึงว่าที่ที่เลือกตั้งปีหกหก
ใช่
ที่แพ้พรรคก้าวไกลเนี่ย
นิดเดียวคือถ้า
เลยเลยเป็นจุดที่ทำให้
ถ้าถ้าเพื่อไทยชนะจะไม่มีปัญหานี้ท่านจะเบากว่านี้
โอ้อ๋อคือเสโนกำลังมองว่าถ้าเพื่อไทยชนะเนี่ยลูก
มันจะเบากว่านี้มันจะมีโอกาสเข้าไปตรงนั้น
อ๋อก็ผมเข้าใจแล้วก็คือเอาง่ายๆไม่ต้องการวางมือในเวลาที่แพ้
ใช่
คือ
อยากจะสู้
อ่าแต่ว่าอ่ะมันก็เลยไม่จบไง
คือผมพูดความในใจเลยนะ
อา
ผมจำได้วันที่เข้ามาประเทศไทยวันที่
สิบสองสิงหา
ยี่สิบสองสิงหาแล้วก็คืนนั้นไปเรารู้สึกเฮ้ยอะไรทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพระบรมราชโองการ
สิงหาคม โรงพยาบาลตำรวจ ครับ
เชื่อไหมความรู้สึกผมผมมานั่งอ่านพระบรมราชโองการมันมีข้อความว่ายอมรับผิดสำนึกผิด
ครับ
ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
อืม
ผมก็คุยกับพวกพวกนะผมมีความเฮ้ยถ้าเขายอมรับผิดจริงนะคือบางครั้งคนสิบเจ็ดปีผ่านไปแล้วอาจจะมีความรู้สึกสำนึกที่ดีต่อชาติบ้านเมืองนะ
ครับ
ผมให้อภัยได้นะผมจะถูกญาติพี่น้องแซวอ้าวเดี๋ยวนี้โอเคเขาแล้วเหรอผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ถ้าคนมาสำนึกผิด
อืม
แล้วก็ยอมรับกันได้
ครับ
แต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเป็นแบบไหนล่ะถ้าถ้าคุณสำนึกผิดคุณยอมรับผิดแล้วคุณโอเคดีๆนะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีใครไปทำอะไร
อื
อืมแต่เพราะสิ่งที่คุณทำ
ม ๆ ๆ อืม
ผมไม่อยากจะถามกลับออฟนะถ้าถามแล้วออฟอาจจะตอบไม่ได้
<chuckles> อย่าเลยผมเป็นพิธีกร
เออ
<laughs> อย่าให้คุณหมอสลับบทบาทกับผมเลย
ก็ก็ก็ต้องการจะสื่อต้องการจะสื่อแค่นี้เองว่า
<chuckles> เออ
ถ้าคุณทำโอเคตรงไปตรงมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปวุ่นวายกับเขา
อาคือคือพูดง่ายๆว่าคุณหมอกำลังจะบอกว่า ถ้าวันที่คุณทักษิณกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม อืม
ติดคุกจริงๆ อยู่ในห้องขังเนี่ย
อืม อืม
วันนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้
ไม่มีเลยผมยืนยันไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย อ๋อ
คือคือถ้าคนมาสำนึกผิดอ่ะเราเราก็ปุถุชน
อืมๆ
เราก็มีความรู้สึกว่ามีรักลบกดหลง
ครับ
ก็มีการให้อภัย
อืม
ถ้าคุณยอมรับผิดสำนึกผิดเราก็ให้อภัยคุณได้
ครับ
แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่เลยคุณกำลังเหิมเกริม
อืม
คุณทักษิณเนี่ยได้ไม่ได้ป่วยจริงอย่างที่ผมพูดอย่างที่ผมเห็นนะ
อา
แล้วคุณทักษิณเนี่ยเพียงแต่จะใช้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นที่รับแขกว่าเนี่ย
ครับ
คือทุกคนรู้ว่ามามาป่วยที่โรงพยาบาลแต่เมื่อมีคิวให้คนนู้น
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมญาติแล้วจะให้ไปเยี่ยมที่บ้านเหรอ
อืม
มันก็ต้องมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลใช่ไหม
แต่ไม่ได้ป่วยไง
เออใช่ไหม
สุดท้ายคือที่ที่ท่านเสรีไปเจอก็คือเป็นการยืนยันได้ว่า
เออไม่ได้ป่วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อใช้โรงพยาบาลเป็นที่รับแขกแต่ว่าพอไม่มีแขกกูก็หลบไปนอนบ้าน
ไม่ได้ป่วยหนัก หือ
ไปเลี้ยงหลาน
อันนี้จริงหรือเปล่า
ผมสังเกตได้นะจริงไม่จริงผมไม่มีหลักฐาน
อ๋อ แต่ตั้งข้อสงสัย
ใช่ไหมแต่เรื่องยุบพรรคมันก็ต้องยุบมันชัดเนี่ย
โอ้ อันนี้ฟันธงเลยฮะ เพื่อไทยโดนยุบอีกแล้ว
เออ โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
<chuckles>
นะแต่พรรคอื่นจะโดนหรือไม่พี่ไม่แน่ใจ
อ่า อ่าพรรคร่วมนี่ไม่แน่ใจ แต่เพื่อไทยนี่
เออแต่ เออโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าคุณทักษิณครอบงำ
ใช่
ซึ่งสื่อท้องถิ่นของมาเลเซียได้มีการรายงานเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาระบุว่าอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับเปิดเผย การนัดหารือกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย โดยจะนัดกันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมขออภัยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ที่ลังกาวีนะครับ อันวาก็บอกว่าการนัดหารือครั้งนี้มีเป้าหมายนะฮะเพื่อติดตามประเด็นในภูมิภาครวมถึงเบาะแส แนวทางทางการทูตเพื่อจัดความท้าทายที่เกิดขึ้นในภูมิภาค โดยเป็นการหารือหลังจากที่นายกรัฐมนตรีของทางฝั่งมาเลเซียเพิ่งประกาศแต่งตั้งอดีตทักษิณเป็นที่ปรึกษาอาเซียน และจัดการ มาเลเซียซึ่งมาเลเซียก็จะทำหน้าที่นะเป็นที่ เรียกเป็นประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ามาเลเซียต้องการดึงทักษิณเข้ามาร่วม แก้ปัญหาความรุนแรงในเรื่องของเมียนมานะครับระหว่างที่ รัฐบาลทหาร ฝ่ายต่อต้านซึ่งมีรัฐบาลเมียนมาระบุว่าการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้าเช่นกันนะครับขณะเดียวกันนายกมาเลเซียก็ระบุว่าได้นัดหมายหารือกับ ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ด้วยเพื่อหารือทิศทางของอาเซียนซึ่งอินโดนีเซียมีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์นะครับในภูมิภาคและตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับ มาเลเซียไปพร้อมๆกันนะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ย้ำว่าการหารือที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงคำมั่นว่า มาเลเซียจะเดินหน้าบทบาทหลักในอาเซียนให้เป็นเอกภาพ ภายใต้ความท้าทายต่างๆของโลกและจะเสริมสร้างเสถียรภาพ ความรุ่งเรืองของทางฝั่งอาเซียนด้วย ที่ผ่านมาพลเอกเสรีเตมียเวทนะก็บอกว่าทักษิณนั้นก็เตรียมจะเดินทางออกจากประเทศไทย นะครับในขณะที่อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะก็พูดทำนองเดียวกันนะทักษิณกำลังอยู่ในที่สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ดิ้นทุกวิถีทาง นะครับ ท่านเสรีก็บอกว่าฮุนเซนได้มีการเตรียมบ้านพักให้กับทักษิณที่ประเทศกัมพูชาไว้เรียบร้อย นะครับในขณะที่อาจารย์เจิมศักดิ์ก็บอกว่าสาเหตุหลักๆที่ตอนนี้ทักษิณกำลังดิ้น เกลียวกราดอาละวาดแสดงพลัง นะครับจริงๆแล้วทั้งสองท่านพูดถูกไหมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงมีความเป็นไปได้สูงมากนะมีความเป็นไปได้สูงมากทั้งสองกรณี นะครับอาการตอนนี้อย่างที่ผมเรียนตอนแรกอ่ะมันเหมือนหนูติดจั่น ยิ่งทักษิณดิ้นเท่าไหร่ตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนขึ้นก่อนหน้านั้น นะเป็นยังไงบ้าง เขาก็ขอจะเดินทางออกไปที่ดูไบ นะครับเพื่อที่จะไปเจรจาธุรกิจแล้วก็ไปรักษาตัวศาลไม่ให้ ต่อมาก็มีการอขอศาลนะฮะว่าจะไปเจอกับ ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ศาลก็ไม่ให้ นะฮะบอกว่าไปรับตำแหน่งใหม่ตอนนั้นนะฮะแล้วต่อมาก็จะไปเจอกับนายกรัฐมนตรีของอินโดนีเซีย นะฮะเพราะนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีของ อินโดนีเซียเนี่ย รับตำแหน่งใหม่และเคยเดินทางมาเจอทักษิณแล้วก็มาเจอกับอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็จะพยายามเดินทางไปเจอแต่ปรากฏว่าศาลก็ไม่ให้นะรอบนี้ ก็พยายามหาเหตุเดินทางไปที่มาเลเซีย นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะทักษิณบอกว่าจะกลับมาแล้วจะเลี้ยงหลาน นะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอีก นะจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติแต่ตอนนี้ทักษิณก็ยังคงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองล่าสุดก็ไปพบ กับอนุทินชาญวีรกุล แล้วก็พบกับสหรัฐเจ้าพ่อพลังงาน นะฮะไปตีกอล์ฟร่วมกันก็มาโชว์ว่าโอ้ยเจรจากันเรียบร้อยแล้ว นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองท่านคงเห็นนะครับว่าเขาก็พยายามจะเดินทางออกนอกประเทศ นะครับก่อนหน้านั้นทักษิณก็เคยบอกนะครับบอกว่ากลับมาแล้วจะไม่ออกไปจากประเทศไทยอีก เห็นไหมฮะสามรอบสี่รอบวะเนี่ย จะหาทางเดินทางออกจากประเทศไทยขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการเตรียมทั้งเครื่องบิน มีการเตรียมทั้งรถ มีการเตรียมทั้งเรือเนี่ยครับที่จะเดินทางออกจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่กัมพูชาเป็นสำคัญนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์ในชั้นสิบสี่มีการขอหมายจับมีการขอหมายขัง ทักษิณชินวัตรอย่างเป็นทางการนะจากนายชาญชัย นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์คือเอ่อหมอต่างๆเนี่ยนะฮะให้การซักทอดไปยังกรมราชทัณฑ์โยนความผิดไปยังกรมราชทัณฑ์ทั้งหมด นะครับว่าที่เกิดชั้นสิบสี่ขึ้นมาตำรวจไม่ทราบเรื่องกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเรื่องนี้นะ แพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว นะครับซึ่งก็นั่นก็สิ่งคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ต้องแปลกใจว่าทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากและการเจรจาครั้งนี้ นะครับเป็นการเจรจาที่พยายามหาเหตุออกจากประเทศไทย นะครับเพราะสถานการณ์ต่างๆมันล้อมไม่หมดแล้วนะเหมือนกวางที่ถูกบรรดาเสือทั้งหลายล้อมไว้นะพยายามหนีตายเหมือนทำตัวเหมือนหนูติดจั่นวิ่งวนอาละวาดกัดกงเตะ ทวงทุกอย่าง นะครับแต่บรรดาเสือทั้งหลายนี่ใจเย็นมาก โหดเหี้ยมมาก นะครับถ้าใครเข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงจะรู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้ ทักษิณไม่ใช่ติดกับดักคนเดียวลูกสาวของเขาก็ติดกับดักทางการเมืองด้วยการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนยังต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้อง คนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา